อัปเดตสินเชื่อส่วนบุคคลตัวใหม่ล่าสุด สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จาก อิออน ที่ได้ทำการเปิดตัวสินเชื่อ สอง ตัวด้วยกัน นั่นก็คือ หนึ่ง Digital Your Cash A และตัวที่ สอง Digital Your Cash สินเชื่อทั้งสองตัวนี้มีรายละเอียดและวงเงินการกู้ที่แตกต่างกัน ถ้าหากว่าเพื่อนๆสนใจที่จะสมัครหรือรับฟังรายละเอียดสามารถรับชมได้ในคลิปวิดีโอนี้ได้เลยครับ คำเตือนกู้เท่าที่จำเป็นและจ่ายคืนไหว รายละเอียดของตัวสินเชื่อ Digital Your Cash A สามารถกดเงินสดโดยไม่ต้องใช้บัตร และผ่อนสินค้าหรือบริการโดยไม่ต้องใช้บัตร สามารถใช้งานได้หลากหลายตามสไตล์ที่คุณต้องการ แต่เพื่อนๆก็จะต้องกู้เท่าที่จำเป็น และผ่อนชำระคืนไหวในอัตราดอกเบี้ย ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ในส่วนของคุณสมบัติผู้ที่จะสมัครตัวสินเชื่อ Digital Your Cash A ต้องมีอายุ ยี่สิบถึงหกสิบห้า ปีบริบูรณ์ขึ้นไป มีรายได้หรือฐานเงินเดือน สามหมื่น บาทขึ้นไป มีอายุงานตั้งแต่ สี่ เดือนขึ้นไป แต่ถ้าหากท่านอายุงานตั้งแต่ หนึ่ง เดือนขึ้นไป สำหรับพนักงานบริษัทประจำรายเดือน ข้าราชการ พนักงานรัฐวิสาหกิจ ในส่วนคุณสมบัติของอายุงานตรงนี้จะใช้ได้ตั้งแต่ หนึ่ง เดือนขึ้นไป มีหมายเลขโทรศัพท์ที่สามารถติดต่อได้ เช่นเบอร์มือถือ เบอร์บ้าน หรือเบอร์ที่ทำงาน มีที่อยู่ปัจจุบันหรือสถานที่ทำงานอยู่ในพื้นที่ให้บริการของ อิออน สินเชื่อตัวที่สอง เป็นสินเชื่อ Digital Your Cash สินเชื่อ Digital Your Cash จะโอนเงินเข้าบัญชี พร้อมเพย์ หรือกดเงินสดจากตู้ เอ ที เอ็ม ได้ง่ายๆ โดยไม่ต้องมีบัตรกดเงินสด และสามารถผ่อนชำระสินค้าบริการ และเพื่อนๆก็จะต้องกู้เท่าที่จำเป็นและคืนไหวในอัตราดอกเบี้ย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีด้วย คุณสมบัติของผู้ที่จะสมัครสินเชื่อ Digital Your Cash ต้องมีอายุ ยี่สิบถึงหกสิบห้า ปีบริบูรณ์ขึ้นไป มีรายได้เริ่มต้นอยู่ที่ แปดพัน บาทขึ้นไปต่อเดือน อายุการทำงานตั้งแต่ สี่ เดือนขึ้นไป และสำหรับคนที่ทำงานประจำข้าราชการพนักงานรัฐวิสาหกิจจะใช้อายุงานตั้งแต่ หนึ่ง เดือนขึ้นไป มีเบอร์โทรศัพท์บ้าน เบอร์โทรศัพท์มือถือ หรือเบอร์ที่ทำงานที่ติดต่อได้ และที่อยู่ปัจจุบันหรือสถานที่ทำงานจะต้องอยู่ในพื้นที่ให้บริการของ อิออน ด้วย ทั้งสองสินเชื่อนี้มีขั้นตอนการสมัครเหมือนกัน เพียงเพื่อนๆดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน อิออน Thai Mobile แล้วก็สามารถกดเลือกบัตรกดรายละเอียดข้อมูลต่างๆ เพื่อที่จะสมัครบัตรได้เลย ขั้นตอนการสมัครตัวสินเชื่อ Digital Your Cash A ง่ายมากๆ เพียงเพื่อนๆเนี่ยเข้าไปสมัครที่แอปพลิเคชันของ อิออน Thai Mobile ได้เลย ขั้นแรกก็สามารถกดเลือกเมนูสมัครบัตร ต่อมาให้สแกนบัตรประชาชนตัวจริง และขั้นตอนต่อมาก็กรอกข้อมูลส่วนบุคคล ขั้นตอนต่อมาอัปโหลดเอกสาร เช่น สลิปเงินเดือน statement ย้อนหลัง หก เดือน สำเนาบัญชีหน้าแรก และต่อมาเป็นการยืนยันตัวตนผ่าน เอ็น ดี ไอ ดี เพื่อนๆสามารถเลือกธนาคารที่เพื่อนๆผูกไว้ได้เลย และสุดท้ายสแกนหน้าและส่งใบสมัคร สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ไม่สะดวกสมัครด้วยตัวเองในแอปพลิเคชันมือถือ เพื่อนๆก็สามารถไปสมัครที่สาขาได้เช่นกัน ในส่วนนี้จะเป็นขั้นตอนการสมัครที่เคาน์เตอร์ อิออน เลยนะ หนึ่ง กรอกข้อมูลลงในแบบฟอร์มใบสมัคร สอง รอเจ้าหน้าที่ตรวจสอบเอกสารโดยบริษัท อิออน สาม รอรับ เอส เอ็ม เอส แจ้งผลอนุมัติ และ สี่ เปิดใช้บริการ Digital Your Cash ผ่าน อิออน Thai Mobile ให้พนักงานที่สาขาทำให้กับเพื่อนๆได้เลย หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย สำหรับใครที่เคยกู้สินเชื่อ ก็อย่าลืมมาคอมเมนต์หรือเล่าประสบการณ์ให้กับเพื่อนๆฟังกันได้นะครับ